อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ในช่วงปกตินะครับว่ามีหนึ่งประเด็นที่ยังต้องมาตามกันต่อ
อือฮึ
โดยเฉพาะ
ครับ
การยื่นเรื่องต่อศาลล้มละลายกลาง
ครับ
ของทางด้าน บริษัท JKN
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะครับ การที่จะไปถึงศาลล้มละลายกลางได้เนี่ยนั่นหมายความว่าธุรกิจของบริษัทนั้นๆนะนี่พูดในเชิงหลักการก็คือว่า
ครับ อือฮึ
อยู่ในจุดที่
ครับ
ไปต่อไม่ได้ละ
อืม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 
เงินไม่พอ
ครับ
หนี้ไม่มีจ่าย
อ่าฮะ
หรือหนี้สินล้นพ้นตัว
ครับ
จนสุดท้ายก็เลยต้องใช้การ กระบวนการทางศาล
ครับ
ในการมาเป็นตัวการันตี
อือฮึ
เรื่องของการดำเนินธุรกิจ
ครับ
ต่อหลังจากนี้
อืม
อืม
นะฮะ JKN
ครับ
ครับนะฮะก็ต่อเนื่องแล้วกันนะอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงนะเมื่อวานเราได้มีการนำเสนอไปว่าวันที่เจ็ด พฤศจิกายนบอร์ดมีมติให้ JKN เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
อ่า
แปดพฤศจิกายน ก็ไปยื่นต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อขอฟื้นฟูกิจการ
ครับ อืม
เก้ากันยายนแจ้งต่อตลาดทรัพย์เมื่อเช้านี้ก็คือเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เก้าพฤศจิกายนตอนเย็นเมื่อวานนี้เย็นๆค่ำๆนะครับมืดๆแล้วนะฮะก็ปรากฏว่า
อืม
บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนหรือว่า JKN ก็พูดถึงว่าตามที่ JKN มีการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลายปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ครับ
ก็บอกว่าวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยคือยื่นวันที่แปดใช่ไหมฮะบริษัทขอเรียนให้แจ้งแจ้งให้ทราบว่า ในวันที่เก้าพฤศจิกายนศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทเรียบร้อยแล้ว
อืม
โดยศาลล้มละลายกลางนะครับได้กำหนดวันไต่สวนคำร้องของขอการขอฟื้นฟูกิจการในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
บริษัทจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับความคืบหน้าใดๆที่เกี่ยวเนื่องกับการฟื้นฟูกิจการต่อไป
อ่า
ลงนามในหนังสือแจ้งตลาดโดยคุณจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการของ JKN หรือว่าคุณแอนนั่นเอง
อืมอืมอืม
อันนี้เมื่อตอนเย็น
ครับ
อ่าเย็นๆค่ำๆนะฮะ มติวันที่เจ็ดวันที่แปดไปยื่นวันที่เก้าศาลรับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความขั้นตอนในแง่ของตรงนี้แล้วก็เมื่อวานก็เราก็มีการตั้งตั้งประเด็นไปว่าเอ๊ะ อย่างนี้คุณจตุพรครับในฐานะในเชิงข้อกฎหมาย
ครับ
ศาลรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้หนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เจ้าหนี้ เอ่อที่ JKN เป็นหนี้อยู่เจ้าหนี้ ทำอะไรได้ไหม
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยขั้นตอนของศาลนะครับแม้จะรับคำร้องเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวศาลคงคงจะต้องเรียกบรรดาเจ้าหนี้
อือฮึ
ไปไปให้ข้อมูลนะ
อ๋อก็คือไต่สวนน่ะถูกปะ
สอบถามก่อน
อ่าว่าจะยังไงจะค้านไหม
จะเอาไหม
อ่าจะค้านไหม
จะเห็นด้วยไหม
อ่าอ่า
คือรับคำร้องคือรับไว้ก่อนนะ
อ่ารับไว้ก่อน
แต่ยังไม่รู้ว่าจะสามารถเข้าสู่กระบวนการ
อือหือได้ยังไง
ขั้นตอนหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าทางศาลเองก็ต้องพิจารณาในหลากหลายประเด็น
อืมอืม อืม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 
ทั้งเรื่องของสภาพของลูกหนี้
ครับ
นะครับ ที่ว่านั่นคือ JKN
ครับ
ยังพอมีสภาพสภาพในการที่จะดำเนินธุรกิจ
ครับ
และมีเงินมาชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้หรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะครับในแง่ของเจ้าหนี้เองเนี่ย
ครับ
จะมีเหตุผลกลใด
อืมฮึ
หรือไม่ในการที่จะคัดค้าน
ครับ อืม
นี่คือขั้นตอนที่ทางด้าน
ครับ อืม
เจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเจอกัน
อืม
ในชั้นศาลละ
อ๋ออันนี้ก็เป็นขั้นตอนก็คือยี่สิบเก้านี้จะเป็นการไต่สวนนะคำร้อง
ครับ
นัดแรกก่อนก็อาจจะมีหนึ่งก็คือผู้ที่ยื่นก็ต้องไปอธิบาย
อ่า เหตุผล
อ่าทำไมถึงต้องต้องเข้า
อ่า
อ่าเป็นเพราะอะไร
ครับ
อ่าแล้วก็เข้าเงื่อนไขอะไรก็ว่ากันไป
กับบรรดาเจ้าหนี้ต่าง
อ่าเจ้าหนี้ก็อาจจะหนึ่งก็โอเคยึดเข้าก็เข้า
ๆครับ
หรือเจ้าหนี้บางส่วนบอกค้าน
คือเจ้าหนี้ที่ว่าเนี่ยคุณสุภชัยมันมันไม่ใช่เพียงแค่มีเจ้าหนี้หุ้นกู้ที่เราทราบทราบข่าวกันนะ
อืม อืม อืมอืม
อาจจะมีหุ้นอ่าเจ้าหนี้
อ่าที่เป็นสถาบันการเงิน
ที่เป็นหนี้หนี้ทางการค้า
อ่า
ที่เป็นคู่ค้า
อ่าเจ้าหนี้สถาบันอ่าหรือสถาบันการเงิน
กับเจเคเอ็น เจ้าหนี้สถาบันการเงิน
อ่า
อ่าแล้วก็ยังมีอื่น
อ๋อแล้วจะมีเจ้าหนี้อีกอันหนึ่งก็คือเจ้าหนี้ที่อ่าเป็นหุ้นกู้แปลงสภาพไง
ๆนี่ไง
อ่าเจ้าหนี้หุ้นกู้เจ้าหนี้หุ้นกู้แปลงสภาพ
อืม
อ่าอันนี้ก็ว่ากันไปนี่ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะแต่ระหว่างนี้พอมันยื่นแบบนี้เนี่ยมันได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายไง
ครับ
ว่าเจ้าหนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทวงถามหรือเรียกคืนหนี้ได้เลย
ในช่วงเวลานี้นะ
ในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็เราก็ตั้งตั้งประเด็นคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม
ครับ
JKN ถึง รีบที่จะยื่น ขอฟื้นฟูกิจการ
อืม
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่งบการเงินเนี่ยฮะจริงๆแล้วนะตาม deadline ของตลาดหลักทรัพย์คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายนคือสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นการบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดจะต้องแจ้งงบการเงินไตรมาสสามทำไมไม่รองบไตรมาสสามออกมาก่อน
อืม
แล้วค่อยยื่น
ครับ
เป็นเพราะว่าไตรมาสสามมันมีงบมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทุกเมื่อวานที่เราตั้งข้อสังเกตผมกับคุณบุราก็ตั้งข้อสังเกตแล้วเราหยิบยกขึ้นมาว่าโอเคถ้าดูในงบไตรมาสสอง หนี้สิน ยังไม่ล้นพ้นตัว
ทุกอย่างยังโอเคอยู่
อ่าหนี้สินยังน้อยกว่าทรัพย์สิน
ครับ
อ่านะที่เมื่อวานที่เราเรามีการพูดคุยกันไปนะครับว่าหนี้สินมีน้อยกว่าทรัพย์สิน
อืม
ก็ยังไม่ถือว่าเข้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 าเงื่อนไขโดยปกติธรรมดาทั่วไป
ครับ
แต่เมื่อวานเราหยิบยกมาตราแปดของพรบล้มละลาย
ครับ
ออกมาเหมือนกันนะที่คุยกันว่าเอ๊ะอาจจะตรงนี้หรือเปล่าว่าเออมีการโอนทรัพย์สินหรือขายทรัพย์สินต่างๆให้ผู้อื่น
อืม
อ่าหรือว่ามีการผิดนัดชำระไปแล้วอ่าแล้วเป็นเหตุที่จะไปร้องขอฟื้นฟูอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็ถูกที่เมื่อวานเราตั้งเป็นข้อประเด็นไว้แต่วันนี้เรามาดูในแง่ของเอาละงบการเงินไตรมาสสามยังไม่ออกมาแต่ขออนุญาตไปใช้เงินงบการเงินไตรมาสสองสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปเคาะแคะดูสักนิดหนึ่งว่าเอ๊ะไอ้งบการเงินของ JKN เนี่ย ที่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับมันมี สองสาม ส่วนนะครับคุณจตุพรครับที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาเอาเบื้องต้นก่อนเลย
ครับ
ที่บอกว่าสินทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินเนี่ยที่มียังมีมากกว่า หนี้สินในปัจจุบัน
อ่า
ทั้งหมดนะครับของ JKN ทั้งหมดในช่วงของทรัพย์สินของเขานะฮะในไตรณไตรมาสสองนะครับอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ล้านบาท
อ
นะฮะเดี๋ยวถ้าทีมงานมีกราฟิกขึ้นได้เลยนะครับว่ารวมอันนี้คือสินทรัพย์รวมนะ
ืม ครับ
เอ่อรองลงมานะครับ ไฮไลท์นะครับสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเดี๋ยวมาขยายความนะครับ
ครับ
ที่ดินและอาคารและอุปกรณ์สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาท
อืม
แล้วก็สินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนอื่นๆเนี่ยสองร้อยหกสิบเก้าล้านบาทอันนี้กลมๆนะ อ่าอย่างที่บอกว่ากลับมาดูที่สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทถ้าไปดูในงบการเงินก็จะเห็นได้ชัดว่าสินทรัพย์พวกนี้คือ พวกสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็คือพวกค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
อ่าที่ที่ JKN เขามีแต่ ยังไม่ได้ไปใช้ประโยชน์
มีเยอะนะ
มีเยอะฮะเนี่ยก็ดูสินทรัพย์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดพันเจ็ดร้อย อ่ะ
คือถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับเกินครึ่งนะ
สินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึง แปดสิบ นะ
อ่าใช่
ของของสินทรัพย์รวม
ครับ
ของ JKN ที่มีอยู่
อืม
แล้วอื่นๆอย่างที่คุณสุขชัยบอกคือที่ดินอาคารสินทรัพย์
อ่าอันนั้นก็
ไม่หมุนเวียนเนี่ยก็ตกตกลงกันแล้วเนี่ย
ปกติ อืม
ก็ประมาณหกร้อยกว่าล้านบาท
อืม อ่าถ้าดูแล้วผมไม่ติดใจในสองร่างนะแต่ประเด็นคือว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนอย่างลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยประเด็นมันน่าสนใจนะครับในทางบัญชีนะในทางบัญชี
อ่า ครับ อืม
คือถ้าหากว่าสินทรัพย์ตัวนี้มันไม่ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไง
เออเขาตียังไง
ก็โดยปกติทั่วไปนะฮะเอ่อเราที่เราได้เห็นนะครับว่าสินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือเอ่อไม่สามารถที่จะสร้าง value ให้ได้ขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการตั้งด้อยค่าของสินทรัพย์ตัวนั้น
อ๋อ
ต้องมีการตั้งด้อยค่าไงคุณจตุพรฮะมันจะมีระยะเวลาว่าเราได้เห็นนะหลายๆบริษัทถ้าเราได้ติดตามมาฮะบางบริษัทที่เป็นลงทุนในต่างประเทศแล้วปรากฏว่าอ้าวลงทุนไปสามปีห้าปีไม่ได้อะไรเลยเขาก็ต้องตั้งด้อยค่า
ครับ อืม อืม
เพราะมันไม่สามารถที่สร้างมูลค่าเพิ่ม
อ่า
ให้กับสินทรัพย์ที่มีอยู่ได้
ครับ
มันต้องมีการตั้งด้อยค่า
ครับ
แต่ว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ยังไม่ถูกตั้งไง
อืมอืม
เราก็เลยตั้งเป็นตั้งเป็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะแบบนี้มันต้องตั้งด้อยค่าของสินทรัพย์ตรงนี้ไหม
ครับ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทที่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน
ครับ
เมื่อมันสร้าง value ไม่ได้
อ่า
มันก็ต้องได้ค่าของมันเองถูกป่ะฮะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ตัวเลขที่ตัวเลขแรกนะครับ เอ่อมาตัวเลขที่สองก็คือเอาลูกหนี้สักนิดหนึ่ง
อืม
อ่าปรากฏว่าถ้าดูในแง่ของตัวลูกหนี้นะครับไปดูลูกหนี้อ่าที่เป็นลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นๆอ่าณวันที่
ครับ
สามสิบ มิถุนายน
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก คืองบไตรมาสสองนะครับ ไปดูในคำอธิบายงบการเงินนะฮะขอดูในแง่ของเอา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 นี่เอาเอาตัวลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้การค้านะ
อ่า ครับ
ในงบการเงินในหมาเขาเรียกในคำอธิบายงบการเงินนะครับปรากฏว่ามันมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งก็คือว่ามีลูกค้าลูกหนี้การค้านะครับ
อืม
สองพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน
อ๋อ
อันนี้ในงบการเงินณสิ้นไตรมาสสองนะครับตัวเนี้ยปรากฏว่าเขาเขียนชัดเลยนะว่าตัวเนี้ยยังได้ไม่ได้มีการตั้งสำรอง ลูกหนี้การค้าตัวนี้นะ สองพันสามร้อย กว่าล้านบาทตัวนี้ยังไม่มีการตั้งสำรอง เนื่องจากเขามองว่าเขาจะเก็บได้
ครับคำถามคำถามในฐานะคนที่ไม่รู้ไม่รู้งบการเงิน
ครับ อือ
คำว่าลูกหนี้ทางการค้าและลูกหนี้อื่นๆคือคนที่เขามามาค้างหนี้
อ่า
กับ JKN
ใช่ใช่
ถูกไหม JKN เนี่ยก็ให้ให้บริการให้ยืมหรือให้อะไรก็แล้วแต่ไปก่อนแต่ยังเก็บเงินมาไม่ได้
อือ ครับ อืม ใช่
นี่คือลูกหนี้ทางการค้า
อ่าลูกหนี้ทางการค้าก็คือพวกซื้อลิขสิทธิ์ไปอ่ะ
ประหนึ่งถ้าเทียบกับแบงก์คือก็เหมือน
หรืออะไรนะ
เกือบเกือบเป็นหนี้หนี้เสียไหม
อ่าตัวนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นคือเก็บไม่ได้แต่แต่มันก็จะมีระยะเวลาอาจจะอาจจะถ้าเกิดเก็บไม่ได้ก็เป็นหนี้เสียใช่ใช่
อ่า ครับ
แต่ประเด็นคือ JKN เขาระบุไว้ในหมายในคำอธิบายงบการเงินเขาบอกว่า เอ่อไม่ได้มีการตั้งสำรอง
ครับ
เนื่องจากว่าคาดว่าจะเก็บได้ไง
อืม
อ่าคาดว่าจะเก็บได้ก็เลยไม่มีการตั้งสำรองใดๆเพราะฉะนั้นไอ้ สองพันสามร้อย ล้านบาทตัวนี้น่าสนใจว่า ลูกหนี้การค้า ใคร ใครเป็นลูกหนี้จะ JKN
อ่า
ทำไมถึงยังไม่เก็บทำไมถึงค้างไว้อย่างนี้
เช็คได้ไหม
ต้องไปไล่ดูเหมือนกันนะว่าเป็นใคร
ครับ
อ่ะโอเคแหละถ้าเราไปต่อยอดจากตรงเมื่อสักครู่ที่สินทรัพย์ที่หนักๆก็คือสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็คือพวกลิขสิทธิ์ต่างๆหนังอินเดียสินอะไรต่างๆที่เขามีอยู่นะ
อ่า เนี่ยไอ้ลิขสิทธิ์การประกวด
อ่า
Miss Universe
อ่าอะไรก็ว่าไปอ่าแล้วก็มีอ่าอ่าลิขสิทธิ์ที่เขาได้มาอย่างอ่า
ทั่วโลก
JKN ไอ ซี ซี เอ็น บี ซี อ่าที่เขาซื้อมานานแล้ว
อ่า ครับ
ไอเนี้ยมันก็จะรวมอยู่ใน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ประเด็นคือว่าไอ้
อ๋อ
เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะเป็นอ่าไอ้ตัวสินทรัพย์ตัวเนี้ยที่เป็นพวกลิขสิทธิ์ต่างๆแล้วพอขายไปเนี่ย ยังไม่ได้คืนมา
อื
อ่าเอาง่ายคือ
ม
สองพันสามร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยมันเป็นลูกหนี้การค้าอื่นๆแหละคือคือรวมรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณนั้นแหละแต่ว่า
ครับ
คือ หลักๆของเขาคือขายลิขสิทธิ์ไง
อืมอืม
อย่างที่บอกว่าเนี่ยสินทรัพย์หลักคือไม่มีตัวตนคือ เจ็ดพัน กว่าล้านคือ
ครับ
สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนคือแค่ลิขสิทธิ์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
อืม
สองพันสามร้อย กว่าล้านบาทตัวเนี้ย อ่าไม่มากก็น้อยละเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ
ขายลิขสิทธิ์ให้เจ้านู้นเจ้านี้ไปอะไรประมาณนี้เพราะอย่าลืมนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ืม
เอ่อ JKN เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นเสมือนเป็น wholesale ไง ก็คือเราได้เห็นก่อนอันนี้คงจำก็ได้เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้ว สองสาม ปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีหนังอินเดียที่ฮอตๆอยู่พักหนึ่ง
ใช่
เรื่องหนุมานบ้างอะไรต่างๆที่เข้ามานะ
ครับ
โอ้ตอนนั้นก็คึกโครมเลยตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ JKN เห็นช่องทางไงแล้วก็ไปกว้านซื้อลิขสิทธิ์มาเลย
อืม
อ่าในแง่ของอินเดียต่างๆเนี่ยครับก็ทำหน้าที่เป็นตัวของเป็นเป็นลักษณะของ wholesale คือ ซื้อลิขสิทธิ์มาก่อน แล้วก็ขายต่อเราได้เห็นนะฮะว่า
ครับ
JKN ก่อนนี้เขาก็มีการขายลิขสิทธิ์ให้ช่องนั้นช่องนี้ไปหนังอินเดียเนี่ยก็ไปออกอากาศก็ว่ากันไป อันนั้นก็เนี่ยเป็นเป็นลักษณะตรงนั้น แล้วก็มีส่วนหนึ่งเขาก็มาออกอากาศในช่อง JKN ของตัวเอง
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ขายโฆษณาอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
อันนี้ก็มีสองส่วนนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นนะตั้งแต่วันที่
อืม
สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาการเข้ามาของ Top News
อ่า
การเข้ามาของ Top News ตอนนี้เราไปเปิดดูอันนี้ว่ากันตามเนื้อผ้านะ
ครับ
ช่วง prime time ไม่เห็นรายการของ JKN เลย
นี่ผมกำลัง ถามว่า
<laughs> เพราะฉะนั้นมันจะสร้าง value ให้กันยังไง
ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนเนี่ยมันอยู่ด้วยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อืม
ไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องไปไปตรวจสอบแล้วแต่ว่าประเด็นคือไม่ได้ตั้งสำรองไว้ไง
ครับ
พอไม่ตั้งสำรองปุ๊บหากว่ามันมีปัญหา
Accident
อ่าหากว่ามีปัญหาลูกหนี้อ่า
อย่างที่ผมถาม คือเป็น เอ็น พี แอล หรือเปล่า
ใช่จะกลับมาเป็น เอ็น พี แอล ทันทีไง
อ๋อ
พอมันตั้งสำรองแน่นอนนะกำไรที่บอกโอ้โหกำไรเท่านั้นทีนี้จะโดนกดเลยตรงนี้นะ
อืม
เหมือนแบงค์ที่บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดลูกหนี้ไม่จ่าย
ครับ
คุณต้องตั้งสำรองแล้วมันก็ไปกดกำไร
ครับ อืม
ตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้ถ้าหากว่ามันมีการผิดนัดชำระในแง่ของลูกหนี้ตรงนี้นะ โอ้โห หายเลยนะ
ครับ
ติดลบทันทีนะฮะกำไรที่เคยทำได้ในช่วงที่ผ่านมาที่คุณแอนก็บอกว่าเป็นกำไรเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นพลิกมาเป็นขาดทุนทันที
อ่า ผมถามต่อได้ไหมคุณสุภชัยในฐานะที่คนไม่รู้
ฮะ ครับ
เรื่องงบการเงิน
อืมอืม
ถ้าตั้งสำรองไปเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้งบการเงินที่ออกมามันไม่สวยหรือเปล่า
แน่นอนฮะเละฮะ
อ่านี่ไง
ต้องบอกว่าเละอย่างที่บอกว่าเอาสองก้อนนะฮะสมมตินะสมมติฐานว่าเอาแบบ
นี่ไง
worst case เลยนะสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนก็คือว่ามันไม่สามารถที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้
อ่า
เกิดการด้อยค่าอันนี้เขาเรียกด้อยค่านะ
ครับ ครับ
ถ้าสินทรัพย์ใดๆที่ไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ต้องมีการตั้งด้อยค่า เจ็ดพัน
อืม
แล้วนะ
อืม
แล้วก็มารวมกับ ลูก
ลูกหนี้ทางการค้า
ลูกหนี้การค้า ที่ค้างอยู่
อืม
แล้วยังไม่ตั้งสำรอง
ครับ
หากว่า worst case นะสมมุตินะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาจะไปแช่งว่าเขาจะมีปัญหานะแต่ว่าถ้าหากว่า worst case คือลูกหนี้พวกนี้ไม่สามารถชำระคืนได้
อืม
แล้วเขาไม่เคยตั้งสำรองไปเลย
ครับ
มันก็จะกลับมาเป็นตั้งสำรอง สองพันสามร้อย กว่าล้านบาท
อื
เพราะฉะนั้นเอากลมๆนะเอาตัวเลขกลมๆด้อยค่า
ม
เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตั้งสำรอง สองพันสามร้อย
ครับ
ก็รวมไปประมาณสักหมื่นอ่ะ
อื
หมื่นล้านเนี่ย
มอืม
โดนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงมันจะเกี่ยวกับกันถ้าเกิดว่ามีการตั้งทั้งสองด้านนะทั้งด้อยค่าทั้งตั้งสำรอง
อ่า เออ
ขาดทุนอย่างต่ำเนี่ยตรงนี้นะ รายการตรงนี้หมื่นล้านทันที
ที่งบมันจะโชว์ขึ้นมา
ที่จะโชว์ขึ้นมาแล้วก็กำไรจากการดำเนินงานอะไรต่างๆก็จะถูกหักไปก็แล้วแต่ว่าถ้าเขาก็มีกำไรจากการดำเนินงานมันก็จะมาหักล้างตัวนี้แต่เอาหมื่นล้านตัวตั้งไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
ที่จะโดนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับว่าดูเข้าไปเนี่ยยิ่งเสียวไส้มากขึ้น
ครับ อืม
อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับว่า เป็นข้อมูลณวันที่สามสิบมิถุนายน
ครับ
คือสิ้นสุดณไตรมาสสองนะ
ครับ
เพราะงบไตรมาสสามของ JKN ยังไม่มีการประกาศออกมา
อืม
แล้วด้วยกระบวนการการขอว่ายื่นฟื้นฟูกิจการตรงนี้ งบจะประกาศหรือเปล่า
อ๋อ
อ่าเพราะอย่าลืมนะฮะตอนนี้ศาลรับคำร้อง อของการฟื้นฟูแล้วนะขอฟื้นฟูแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะเป็นเหตุได้หรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามดูว่างบการเงิน ไตรมาสสามจะไม่ออกมาหรือเปล่า
มันจะเกี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวไหมเพราะว่านั่นคือการยื่น
อือหือ
ในแง่เรื่องของของการทำธุรกิจ
อืมอืมอืม
ของบริษัท
อ่าอ่า
ซึ่งมันต้องมีแล้วนะข้อมูลคุณสุรชัยการยื่นต่อศาลว่างบการเงินของคุณน่ะ
อ่าใช่ใช่ อืม
ณปัจจุบันนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าย้อนไปไตรมาสสองนะ
อืม
ณปัจจุบันในวันที่คุณไปยื่นศาลเนี่ย
อืม
มันมีเหตุมีผลพอ
<clears throat> ครับ
ที่จะให้ศาลเนี่ย
ครับ
รับเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการหรือเปล่า
อืมเออ
ถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณเอางบไตรมาสสองไปให้ศาลดูเนี่ย
ครับ
ผมว่าศาลเองก็ยังยังบอกว่าก็ยังดูดีอยู่
เออแล้วงบไตรมาสสามไปไหนล่ะ
อ่า
อาจจะถูกถามใช่ป่ะฮะ
อาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม
อ๋อเอ๊ะหรือว่างบไตรมาสสามมันมีไอ้พวกนี้อยู่แหละ
นี่ไง
ถึงถึงรีบขอก่อนหรือเปล่า
ก็เลยไม่แน่ใจ
เห็นแล้วหรือเปล่า
เออก็เลยไม่แน่ใจว่า
ว่าจะต้องมี อ๋อ
ถ้าถ้ามันมีอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วประกาศมาตึ้งแจ้งต่อตลาด
อืม อืม
มันจะเกิดกระบวนการ จากเจ้าหนี้ในการบังคับอะไรหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ผมจินตนาการโดยภาพทั่วไปไม่เกี่ยวกับ JKN นะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ถ้าสมมุติผมจินตนาการภาพทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับ JKN นะนะ
เกี่ยวกับผม
อ่าเกี่ยวกับคุณ
ถ้าวันหนึ่งผมไปยืมตังค์พี่สุภชัย
ครับ
แล้วเผอิญว่าผมต้องติดประกาศให้หมู่บ้านรู้
อืม อ่า
ว่าผมเนี่ย
อ่าฮะ
มีทรัพย์สินเท่าไหร่
อ่า
ก่อนหน้าเนี่ยผมยังพอมีทอง
อ่าอ่า
มีนาฬิกา
อืม
มี iPhone สิบสี่
อ่าอ่า
ในการใช้จ่ายอยู่
ครับ
แต่วันดีคืนดีอีกสามเดือนข้างหน้า
ครับ อืม
เริ่มสภาพคล่องไม่มี
อ่า
ไปทีละอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ถูกจำหน่ายจ่ายแจก
อืมอืม
หรือถูกจำนำจำนอง
อะไรก็ว่าไป
ก็แล้วแต่
อ่า
แล้วผมต้องมาประกาศอีกรอบนึง
ว่าสินทรัพย์ผมหายไปไหน
แต่ตัวผมเองเนี่ย
อืม
ก็อาไปหา
อืม
ทองคำชุบ
อืมอืมอืม
มาใส่
อ่าอ่าอ่า
เพื่อยังให้ดูดีอยู่
อ่า
นี่ผมพูดตัวผมนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดถึงตัวผมนะ
อ่าอ่าอ่า
เออผมอาจจะหาโทรศัพท์
ครับ
ที่มันเหมือน iPhone แต่มันไม่ใช่
อ่า
iPhone
อ่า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 
มาใช้
อ่าอ่า
แล้วพอประกาศปุ๊บ เจ้านี้เริ่มไม่เชื่อมั่นแล้ว คราวนี้ก็จะเริ่มมาทวงแล้ว
อืม อ๋อผมเป็นเจ้าหนี้ผมเอ๊ะดูดูงบการเงินของคุณจตุพรเอ้ยใส่ทองปลอมนี่หว่า
อ่า เออ
ผมก็ต้องเอาแล้วเว้ยฉันต้องทวงหนี้ถูกไหม
แล้วเมื่อไหร่จะคืนเงินตังตังผมเนี่ย
คุณจตุพรเอายืมไปแล้วยังไง
อ่า ครับ
อ่าเฮ้ยยังไงอะคุณคุณต้องพรต้องคืนนะ
อ่า
ไม่คืนผมฟ้องนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ด้วยความด้วยความที่คุณจตุพรเป็นนักกฎหมาย รู้เรื่องกฎหมายดีคุณจตุพรว่าเฮ้ยก่อนที่ไอ้สุภชัยมันจะมาทวงกูเนี่ยก่อนที่สุภชัยมันจะรู้ว่างบการเงินกูเป็นยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
กูขอฟื้นฟูก่อนไหม
เออ
อันนี้กรณีของคุณจตุพรนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้กรณีของจตุพรนะ
ครับ
เออนะครับ
นี่คือเป็นเป็นสมมติฐานหนึ่ง
สมมติฐานสมมติฐานหนึ่ง
ที่ตั้งกันเอาไว้
ครับ
แล้วอีกในไม่ช้าเนี่ยผมเชื่อว่า
อือฮึ
ทุกอย่างจะปรากฏข้อเท็จจริงเกิดขึ้น
ครับ
แต่ความสำคัญคือ เงินที่เขายืมมาเนี่ย
อือหือ
มันไม่ได้มีแค่เฉพาะเงินสถาบันการเงิน
ครับ
ไม่จะไม่ได้มีแค่เฉพาะ
อืม
คนใหญ่คนโต
ครับ
แต่มันมีผู้ถือหุ้น
อืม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 
ที่เขามาซื้อทั้งหุ้นกู้
ใช่ใช่
หุ้นแปลงสภาพที่คุณสุภชัยบอก
ครับ
แล้วเขาเหล่านี้ก็เอาเงินเหล่านี้มาลงทุน
อืม อืม
พอเขามองว่าเฮ้ย
อืม
ดีกว่าการเก็บเงิน
อืม
ไว้ฝากธนาคาร
อืมอืมอืม
ยังได้ดอกเบี้ย
อืมอืม
จากการซื้อหุ้นกู้
อืมอืมอืมอ่า
คำถามคือ
ครับ
คนเหล่านี้
อืม
ณวันเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวจะมีการกระบวนการในการจ่ายนะ
ขอเลื่อนไปก่อนขอเลื่อนไปก่อนอืม
ขอเลื่อนไปก่อน อ่าทุกคนเห็นใจทุกคนให้โอกาส
อืม ครับ
แต่มาวันนี้พอมันเข้าสู่กระบวนการอย่างนี้ผมว่า ทางผู้บริหารของ JKN คงคง คือตอนนี้เลยไม่เห็นว่าแผนนะ
อ่ะก็คือเขา
คือเราเห็นแผนคร่าวๆว่าเขาจะมีการจะทำยังไงบ้าง
เอ่อเป็นเอ่อหนึ่งสองสามสี่ที่เราคุยกันเมื่อวาน
แต่ไม่เห็นรายดีเทลรายละเอียดว่าแล้วมันจะฟื้นฟูยังไง
อืม อ่าอ่าเออแล้ว
จะฟื้นฟูได้หรือเปล่า
เขาขอเป็นผู้บริหารแผนเองด้วยนะ สำหรับ JKN อันนี้ก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับอันนี้ก็เราก็หยิบยกข้อมูลบางส่วนมาเพื่อประกอบการพิจารณาแล้วต้องต้องขอยืนยันนะครับว่าเป็นข้อมูลณสามสิบมิถุนายน
อืม ครับ
ละไตรมาสสองนะครับเดี๋ยวใครบางคนจะบอกว่าเอ้ยเอางบเก่ามาพูดก็งบใหม่มันยังไม่มีไง
ใช่
อ่าเอางบตรงนี้มาดูกันก่อนนะครับ
และอย่างที่เราบอกว่า มันมันต้องมีเหตุ
ครับ
มันถึงเกิดผล
อืมใช่
คำว่ามีเหตุถึงเกิดผลคือ
ครับ
เมื่อถึงจุดที่ต้องไปยื่นศาลล้มละลายกลาง
อือหือ
นั่นหมายความว่า มันมันมันสิ้นสุดทางเลื่อนแล้วนะ
อ่า
ถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นเนี่ย
เอาที่สุดทางเลื่อน
สิ้นสุดทางเลื่อนละ
อืมอืมอืม
มันต้องไปทางนี้ละ
ครับ
เพราะหลายๆบริษัทผมย้อนกลับไป
อ่าฮะ
การบินไทยเอ่ย
อือฮึ
นั่นหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
นะครับก็เข้าสู่กระบวนการ
ครับ
ฟื้นฟูกิจการ
อ่าอ่า
หรืออบริษัทประกันแห่งหนึ่ง
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้ละ ก็เข้าสู่กระบวนการเหมือนกัน
อืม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 
ในการฟื้นฟูกิจการรู้สึกจะเป็นสินมั่นคงไหม
อืม อ่าสินมั่นคงประกันภัยตอนนั้นเจอโควิด
อ่า นั่นคือเขามีปัญหาด้านการเงินจริงๆ
อ่าอันนั้นอันนั้นทุกคนเห็นชัดเลยโควิด
แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า JKN เขาเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ในการดำเนินธุรกิจ
อ่าเออเออ
เพราะทุกอย่างภาพที่เราเห็นคือมันยังไปได้สวย
อ่าถ้าดูจากงบไตรมาสสองนะยังพอไปได้นะ
Miss Universe เดี๋ยวเขาจะไปจัดกันที่เอซุกดอร์
อ่า
อ่า
เออเออเออนะก็
และและคุณแอนเองก็ยืนยันกับผู้นักลงทุนผู้ถือหุ้นกู้มีการออกจดหมาย
ครับ
เมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ
เอ่อ
ว่าธุรกิจทุกอย่างยังดำเนินตามปกติ
อ่าก่อนนั้นนั้นก่อนนั้นนั้นก่อนนั้นนั้นอ่าแล้วแล้วก็ในแง่ของเมื่อวานที่แจ้งตลาดเขาก็บอกว่าพยายามจะเต็มที่เพื่อให้บริหารสภาพคล่อง
อ่า คือธุรกิจทุกอย่างยังเดินต่อนะ
อ่าอ่าอ่า
อย่าเพิ่งตกใจ
อืมอืม
แต่เอาจริงๆพอมันเข้าสู่กระบวนการอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ต้องคิดละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่าตกใจเมื่อตกใจก็ดูราคาหุ้นนะ
ครับ
ฟอร์แรกผ่านไปฟอร์สองกำลังผ่านไปฟอร์สามจะมาหรือเปล่า
นี่คุณสุภชัยร้องเพลงหรือเปล่าครับ
มันของจองเนี้ย
เออนะฮะวันนี้ราคาล่าสุดเนี่ย JKN เนี่ยก็ลงไปอีกนะ
เออ ฟลอร์แรกผ่านไปครับ อืมครับก็ลงไปวันนี้ฟลอร์ฮะอีกหนึ่งฟลอร์เมื่อวานก็ฟลอร์แล้วนะครับวันนี้ฟลอร์อีกนะครับพรุ่งนี้จะเอ่อวันจันทร์เนี่ย
ครับ อืม
จะฟลอร์อีกหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าดูจากทิศทางตัวนี้ก็แน่นอนแหละครับว่ามันก็เป็นผลเชิงลบแหละครับว่าอาจจะถูกขายออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวของ JKN นะครับแล้วก็ตราบใดที่ยังไม่มีความชัดเจนแน่นอนแหละครับว่าอันดับแรกคือคนขายก่อนดีกว่า
อืม
อย่างน้อยเก็บเงินสดไว้ก่อนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะหนึ่งศาลจะ รับรับแล้วละแต่ว่าจะให้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการหรือเปล่า
ครับ
จะมีเจ้าหนี้รายใดไปร้องหรือเปล่าหรือจะมีข้อมูลอื่นๆใดออกมา
อืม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 
ให้ตัดสินใจ พิจารณาอะไรหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นชัดนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะ ผู้บริหารออกมายืนยันว่าไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืมอืม
อ่าและตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วก็ชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
อืมนะครับ